ท่านผู้ชมครับ จับตาดูว่า The Shock วันนี้มันจะอะไรกับกูเนี่ยโอ้โห ขอเปิดหน้าต่างปั๊บไอ้เชี่ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยว มึงเดี๋ยวก่อน กูไม่ตกใจหรอก กูไม่ใช่สายเล่นเกมผีเป็นซะหน่อยมันมีความเชื่อที่มีอยู่ว่า ดูจากตรงนี้ให้ดี กางเขนไม่ว่า มีคราบเลือดเต็มไปหมด แล้วก็มีรอยเลือดด้วยรู้สึกจะเป็นเลือดสดใหม่ซะด้วยสิ ไปต่อดีกว่า โอ้โหทางนี้เต็มไปหมดเลยมึง โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายครับ ดูตรงนี้ให้ดีๆครับ นี่ไม่ใช่ตุ๊กตาเด็กทารกนะครับเป็นเด็กทารกจริงๆนะครับ พี่ริวบอกว่าเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งนะครับ ก็เพราะแล้วว่าใครเป็นคนทำแท้งไม่รู้ครับแต่ที่รู้นี่ศพทารกอยู่ตรงนี้นะฮะ ส่องแสงมาสักเท่าสักเหมือนเลยเนี่ยดูดีครับนี่ครับ รู้สึกว่าจะเป็นศพเด็กทารกที่ ไม่สดใหม่เลยน่าจะเป็นศพที่ สยดสยองน่ากลัวพอสมควร จะเซฟทำไมล่ะตรงนี้ปิดไม่ได้ สงสัยต้องจำเป็นแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ยจะพาไปไหนมึงจะพากูไปไหน มึงจะพากูไปไหนโอ้โหแม่ง อะไรนะ อ๋อไม่มีอะไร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  ขอเปลี่ยนแบตสักครู่เฮ้ยแบตจะหมดแบตจะเกลี้ยงแล้วเฮ้ย เราอยู่ไหนเนี่ย แม่งเหมือนพาเหมือนว่า อีลิ้นส้นตีนพากูไปไหนเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวสิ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 เฮ้ยเดี๋ยวสิเฮ้ย เดี๋ยวสิเฮ้ย แม่งต้องไปทางนี้อย่างเดียว อะไรกันเนี่ย เฮ้ย แม่งตกใจหมดเลย ชิบหายที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้โห เพดานโอ้โห สนุกสนาน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ย เสียงอ้าวเฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงโอ้โห อะไรมีวิญญาณไหนมาตามโอ้โห โอ้โหไม่ให้ Dark One อ่ะไม่ให้ Dark One อ่ะ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห นี่กูดู Insidious ใช่ไหม นี่กูอินดูอินโอ้ยอะไรเนี่ย นี่กูดู Insidious ใช่ไหมครับ โอ้โหแม่งหันหลังโอ้โหหันไปหันมา ดูนะปึ๊บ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  ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ก็แค่หันหลังไปกูก็แค่คิดไปเอง ก็แค่คิดไปเอง เปิดหน่อยสิ ยังล็อกห้องอยู่อะไรอ้า อ้า อ้า fuck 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 crap crap what the crap this is a crap okay อ่ะเปิดดีป่ะคงควรต้องเปิดอะ เปิดมาปั๊บอ้าวเฮ้ยที่ไหนเนี่ยอ้าวเฮ้ย ลุงทำไรผมทำไมลุง ทำไรผมทำไมโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห แม่งสดๆเลยกูวิ่งแล้วกูไม่อยู่แล้ว ไอ้สัตว์กูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วครับกูจะอยู่ทำไมครับไม่อยู่แล้วครับกูจะอยู่ไปเพื่ออะไรครับแม่งมีเกรดความเหนื่อยด้วยแม่งมีเกรดความเหนื่อยด้วย แม่งมีเกรดความเหนื่อยด้วยกูขอเก็บไม่ได้โอ้โห ตามกูใหญ่ อย่ามาหันหน้าใส่กูสิ โอ้โหแม่งเย็ดโดโอริโอ5 บาทแม่งคนในหมู่บ้านไล่กู มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย เหมือนฉากสยองขวัญนั่งอยู่ในไร่ข้าวโพดต้องละ ลากสังขาร อะไรเนี่ย กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ยกูไม่ทองไม่ถ่ายแม่งละ ไอ้สัตว์ โอ้โหจะอยู่ทำไมกูวิ่งสิจ๊ะ วิ่งสิจ๊ะอยู่ทำไมกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว หมู่บ้านอะไรของมึง หมู่บ้านอะไรของมึงกูถามหน่อย กูวิ่งดีกว่า อะไรวะ โอ้แว่นอ้าวเฮ้ยใครโอ้โหอย่าดิเฮ้ยโอ้โห พวกโอ้โหมึงเล่นอย่างนี้เลยโอ้ โหโอ้อย่าทำ